สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่ที่ถนนอุทยานนะครับ ถนนที่สวยงาม อีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ระหว่างพุทธมณฑลสายสี่นะครับทางด้านหลัง มุ่งหน้าไปทางพุทธมณฑลสายสามนะครับ มาส่งงานนะครับแถวทวีวัฒนา แถวนี้ไม่ค่อยมีงานนะครับ รับงานมาจากนู่นน่ะแถวเยาวราชถนนทรงวาดนะ ขากลับนี่ยังไม่มีงานนะครับพื้นที่นี่ว่างเปล่าเลยนะ ไม่มีสีเข้มให้ มีงานให้ ได้รับเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับข้ามถนน เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันนะครับถนนอุทยาน ถนนที่สวยที่สุดนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับของประเทศไทย ส่วนความยาวของถนนเส้นนี้นี่ผมไม่รู้นะครับ ว่ายาวกี่กิโลนะจากพุทธมณฑลสายสี่ ไปพุทธมณฑลสายสามนะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะ ถนนเส้นนี้นะ ตรงตรงกลางนี่ก็เป็นคลองน้ำนะครับ ยังมีน้ำอยู่นะ ก็เต็มไปด้วยเสาไฟนะครับเสาไฟ ที่เป็นรูป รูป รูปปั้นหงส์หรือว่า นก กินรี ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดาเอานะ ไม่มีเสาไฟฟ้านะครับ ไม่มีสายสื่อสารนะครับสองฝั่งเลยถนนเส้นนี้ ถนนอุทยาน ถนนอุทยานนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาเข้าพุทธมณฑลสายสาม ไปออกเพชรเกษมนะครับ เผื่อมีงานนะ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้รับงานมาไกลนะครับตามราคา สามร้อยกว่าบาทนะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นพุทธมณฑลสายสามนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปบรมราชชนนี เลี้ยวขวาไปเพชรเกษมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเลี้ยวขวานี่ถ่ายไปนี่มันจะย้อนแสงนะภาพมันไม่สวยนะครับ ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ